เพื่อนเดี๋ยวหนังเหนียวหน่อยผมใจหนักมักไอ้นี่
อ๋อค่ะ
ไอ้หนักมักพึ่งมัก
อืม
หนักมักกันพึ่งมัก
ค่ะ
มันเป็น ไอ้ปลูกก็เคยต้องการเหนียวก็คือเหมาไปปลูกเลยตัวนั้นตัวนี้ถ้ามันไม่จำเป็นเลยต้องมา
ค่ะ อ๋อหมาเล็ดมันโปรกเหรอคะ
กิ่งต้นครับ
อ๋อกิ่งโต
ถ้ามาเล็ดนี่คือเนี่ยก้าวก้าวมาก้าวก้าวเลยอย่างนี้คือตัดเลย
อ๋อ ค่ะ ดกเต็มต้นเลย
แต่ปกติจะตัดออกกิ่งมัน
อ๋อ
แต่ว่าพอหมดจากกิ่งเนี่ยก็มามาเอาลูก อินทรีย์จะเป็นต้นหมาก
ค่ะ
ซึ่งตัวอินทรีย์นี่คือผมจะใจขี้เถ้าปูนข้าว หรือการนำมักปลา โลกของมันเนี่ยมันจะได้กัน โลกมันจริงไหมเนี่ยผมจะตัดตัวโลกโลกหรือเนี่ยคือมันจะง่ายขึ้นเลย
อืม
จะเป็นเดือนหน้านี่ดอกจะเต็มไหม
อ๋อ
เดินข้างหน้า ที่ เราเก็บจุด
ค่ะ
จุดแบบลอยน้ำตรงนี้คือเอาไปเทเนี้ยเลย
เอาอะไรเทอะคะ
น้ำมัก
น้ำมักนี่น้ำมักใช่ไหมคะ
มันมันนี่ตั้งตั้งน้ำมัก
ค่ะ
ตั้งน้ำมักหลาคือประกอบเราเทเดินกันได้กัน
อ๋อ
ผลหลังจากที่เราใส่เรือหลวงจะโป้งแบบนี้โป้งหลวงนี้แบบนี้
ค่ะ นี่มันอันนี้อันนี้มันกี่เดือนนะคะมันโตแบบนี้
อันนี้คือช่วงเก็บมันอยู่ที่ประมาณสี่เดือน
สี่เดือนเอง
สี่เดือนครับเป็นพันธุ์ที่เบามากเพราะว่าปกติแล้วมันจะห้าเดือนหกเดือนอย่างนี้แต่ตัวนี้มันเป็นสี่เดือนสี่เดือนก็สามารถเก็บ คือดูดูผิวมันมันลื่น
น้ำมันเยอะแค่ไหนคะ
แล้ว น้ำน้ำเยอะครับน้ำน้ำเยอะมากเลย ดูได้น้ำน้ำเยอะมากเลยน้ำน้ำดีมาก เนี่ยเนี่ยลูกมัน
อุ้ยค่ะ อืม
น้ำมากกว่ามะนาวสายพันธุ์อื่นนะเนี่ยแต่มันมันตัวนี้ก็คือมีเมล็ด
โอ้ยน้ำเยอะมาก เล็ก
แต่การมีเมล็ดมันจะปัญหามัน
ค่ะ
ตัวนี้ คือมะนาวมันต้องมีเมล็ดถ้าไม่มีเมล็ดคือไม่ครบองค์ประกอบในการ <laughs> ที่ทางด้านสมุนไพรอ่ะ
ใช่ อ๋อเออ
เนี่ย
สมุนไพร
น้ำน้ำเต็มเลย
โอ้น้ำเยอะมากเลย เปลือกมันก็ไม่ได้หนานะ
ไม่ได้หนาหรอก
ค่ะน้ำเยอะ อุ้ยริดเลย
หลอกไอ้หลอกกันก็คือไอ้จอง
อ่า
ลำพึ่งก่อน
เกลือดำมีกัน
มีกับป้อมทั้งเสือดำมีมาอะไรก็มา
มีมี อืมตามไปจากหนองก็ค่ะ
มันเอาคนอยู่
อืม อ๋อ
แต่จริงไปนี่นั่นตีห้าว่านี่ไม่ไม่ตีห้าถึงที่นี่ยังไม่เบิดนี่ก็คือก็จองมาจากกรุงเทพเนาะ
ค่ะ
นี่ก็มีแก๊กด่วนเนี่ยนี่
อืม
มีแก๊กด่วนนี่โตบางทีผมหนึ่งเดียวนี่ผมว่าบางคนมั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 นมีเทคนิคอยู่
ค่ะ
ช่วงจังหวะที่เราไปใส่ตัวนี้คือไอ้โหลกมันขึ้นในเต็ม
โอ้มันเน่าตัวไปก็พนันนี้นะคะ
ปันปันนั้น แต่เงียบเงียบไปเองอะไรมันคือมันก็มา
กี่ต้นนะคะเนี่ยตรงนี้สองไร่
ตรงนี้ห้าร้อยต้นครับ
ห้าร้อยต้น
ครับ เรียวคือมันก็มาเราตั้งว่างเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดไปไม่เรียว
ค่ะ
คือมันมันจ้องตอนตามตอนตรงนี้คือว่างไว้ไม่เรียวเพราะนั้นเราใช้จุดเดียวไอ้น้ำจะเป็นตัวจงเพื่อว่าเขาจะใจน้ำ
อืม ใจน้ำ
ใจน้ำคือมันจะตรงได้เปรี้ยวได้กลิ่นที่เกี้ยวคือมันมันจะเป็นกลิ่น
ค่ะ